สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนหลังจากที่ผมได้ทำการสอนเทคนิคดันพลังไป ผมก็ได้รับกระแสตอบรับในทางที่ดี นี่คือคลิปสอนดันพลัง Ep.2 โดยเราจะบอกเทคนิคอย่างละเอียดด้วยทีมพลัง 4 ล้าน มาดูกันว่าเทคนิคมีอะไรบ้าง แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับนี่คือคลิปสอนดันพลัง EP ที่ 2 นะครับโดย EP นี้ผมจะเจาะลึกละเอียดกว่า EP ที่ 1 นะครับเพราะว่า EP ที่ 1 เนี่ยตอนที่ทำไปนะผมได้ผลตอบรับที่ดีนะครับหมื่นกว่าวิวอ่ะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าจะสอนแบบละเอียดแบบ ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเราเมื่อสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครก็ภาคคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นนะผมก็จะอธิบายทุกคนนะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะต้องทำตามผมนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหลังๆเนี่ยครับ ด่านที่เราจะได้เจอเนี่ยเราจะจำเป็นนะครับที่จะต้องเล่นหลายทีมนะก็คือต่ำๆเนี่ยประมาณ 4-5 ทีมนะเดี๋ยวหาผมโมนะอะ ทีมที่1นะครับทีมที่2นะครับทีมที่3นะครับทีมที่4แล้วก็ทีมที่5นะครับดังนั้นนะครับผมเนี่ยแนะนำเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยปั้นตัวละครหลักๆเลยนะครับประมาณ 25 ตัวนะครับ25 ตัวเพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องมาเล่นแบบผมอยู่แล้วนะก็คือต่ำๆคือ 5 ทีมนะแล้วก็เวลาที่เรา war guild เนี่ยก็คือเราต้องจำเป็นเนี่ยที่ต้องใช้หลายทีมด้วยนะครับหลายตัวละครเนี่ยคือโหมดต่างๆเนี่ยคือสำหรับเกมเนี่ยมันต้องเล่นหลายตัวละครนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะให้ทุกคนเนี่ยปั้นทุกตัวละครครับโดยที่เราเนี่ยครับเน้นไปทางทีมหลักก่อนนะเพื่อที่จะได้ใช้แบบลุย arena นะครับหรือว่าไต่ stage ต่างๆไต่โหมดต่างๆนะครับแนะนำคือให้เอา 5 ตัวหลักของเราก่อนนะสมมติว่าผมจะเอาเป็นจูโซเป็นอาริมะเป็นคาเนกิเป็นลิเซแล้วก็เป็นโทกะนะอันนี้คือ 5 ตัวหลักของผมเนี่ยผมก็จะปั้น 5 ตัวหลักนี้ให้สุดก่อนนะคือสุดแบบไหนนั่นเองก็คือจะเป็นแบบกดมาที่ train เนี่ยครับอ่ะ ก็คือพวก RC Cell Level สูงๆเนี่ยผมจะใส่ให้ทีมหลักก่อนผมจะเน้นเลเวล100ไปก่อนนะเลเวล100เลเวล99เลเวล95เลเวล96อะไรพวกนี้นะผมจะเน้นพวกนี้ไปก่อนนะเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะเอา RC ที่เลเวลรองเนี่ยเอามาใส่ให้พวกทีมรองนะครับนี่ก็คือ RC Cell ในทีมรองผมนะบางอันก็มีเวล100เหมือนกันบางอันก็95นะคือเนี่ยหา RC Cell แดงมาใส่นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปนะครับเลเวลนะครับจำเป็นมากนะครับก็คือ ทำเลเวลนะครับให้ 25 ตัวของเราเนี่ยเลเวลสูงๆเข้าไว้นะครับแล้วก็พยายามนะครับยัดอุปกรณ์พิเศษนะถ้าสมมุติว่าตัวนี้เรามีสีแดงแล้วเนี่ยเราก็ไปหาสีแดงตัวใหม่นะครับเห็นว่ามันจะมีหลากหลายตัวละครนะในส่วนของอาวุธเฉพาะนะผมเรียกว่าเป็นอาวุธเฉพาะแล้วกันนะครับเราก็หาสีแดงมาใส่นะเพื่อที่จะให้อาวุธของเราเนี่ยแล้วก็ตัวละครของเราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นเนี่ยก็คือโหดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครนะที่ไม่รู้จะปั้นตัวไหนนะครับสามารถกดมาที่ชาร์ตความแรงได้นะมันจะมี tier list ให้เราบอกอยู่นะครับก็คือว่าตัวนี้อยู่ rank S S S นะครับตัวนี้อยู่ S S นะครับตัวนี้อยู่ S ตัวนี้อยู่ A ตัวนี้อยู่ B ตัวนี้อยู่ C นะครับเพื่อที่เรานะครับจะได้ปั้นตัวละครนั้นๆนะครับเพื่อมาลงทีมรองนั่นเองนะความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปเนี่ยใครอยากได้ตัวตีหมู่ก็ไปปั้นตัวตีหมู่นะก็สามารถปั้นตัวตีหมู่ไว้สัก5ตัวก็ได้นะครับแล้วค่อยแยกทีมนะแยกทีมแบบทีมแรกก็มีตัวตีหมู่1ตัวทีม2มีตัวตีหมู่1ตัวทีม3อีก1ตัวทีม4 1ตัวทีมที่5 1ตัวนั่นเองนะครับอ่ะ ก็คือผมจะยัดไปหมดเลยนะเนี่ยตัวละครของผมเนี่ยต่ำๆคือ200นะครับเห็นไหม200หลายตัวมากนะครับเนี่ยก็เป็น190 170มาเรื่อยๆนะค่อยๆต่ำมานะขนาดตัวกากๆผมนะเวลต่ำๆก็คือเลเวล100เลยนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะพอเราใส่ RC Cell เนี่ยให้กับทีมหลักเสร็จใช่ไหมเราก็มาใส่ทีมรองด้วยนะคือ RC Cell เนี่ยเลเวลมันก็ต่ำกันไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็จัดทีมที่1 RC Cell ให้เต็มทีมที่2 RC Cell ก็ต่ำรองลงมาทีมที่3 RC Cell ก็ต่ำรองลงมาอีกนะเห็นไหมผมก็จะใส่ต่ำรองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคือผมใส่ RC Cell ทุกตัวละครนะครับทั้งทีมเนี่ยคือมี RC Cell ทุกตัวละครนะครับเพื่อที่จะดันพลังนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของการอัพดาวก็มีผลนะครับคือเราจะได้รับความสามารถต่างๆนะครับตามดาวที่เราทำการปลดล็อกนั่นเองนะเห็นว่ามันก็จะมีดาวนะคือถ้าดาวเต็มแล้วมันก็จะมีควันด้วยนะสำหรับลิเซ่ผมเนี่ยดาวเต็มแล้วนะครับดาวเต็มมันคือแบบว่ามีควันเขียวอะโหดจัดเลยนะ ใครที่อยากทำดาวเต็มนะมันก็จะมีควันขึ้นมานะคือมันจะเป็น S S S เลยนะอันไหนเห็นไหม มันจะเป็นระดับ S S S เนี่ยก็คือทีมของเราก็จะโหดขึ้นแล้วก็วิธีการดันพลังนะมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะคือเราสามารถกดมาที่เตรียมรบได้นะครับเราก็กดมาที่ท่าไม้ตายนะปุ๊บเราก็เลือกนะครับอันที่เราอยากใช้จริงๆนะแล้วก็อัพให้เป็นแบบเลเวล3นะคือเจาะลึกเนี่ยมันจะตันสุดอยู่ที่เลเวล3นะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มากดตีบวกความสามารถนะอันนี้คือถ้าพลังของเราเนี่ยอยู่ที่ 100,000 เนี่ยมันก็จะสามารถทำการปลดขั้นได้เรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ตีบวกระดับดาวนะคือถ้าเราอัพดาวตัวละครเยอะเนี่ยเราสามารถมาอัพตรงนี้ได้นะมันก็จะมีบอกอยู่นะเห็นไหมคืออันนี้ถ้าเราจะอัพโจมตีเนี่ยต้องใช้ต่ำๆ6ดาวนะที่เหลือก็จะเป็น6ดาวก็เป็น5ดาวนะแล้วก็ตีบวก status อันนี้ก็มีผลเหมือนกันนี่ครับคือเราต้องอัพให้หมดนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือมันหายาก หลังๆเนี่ยคือมันจะหายากจัดเลยนะครับเห็นไหมคืออัพขั้นทีนึงใช้ประมาณ60,000นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยครับพรสวรรค์อำนาจเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่ามันยังไม่เปิดนะครับแล้วก็รวบรวมฉากเนี่ยอันนี้คือมันจะมีบอกอยู่นะครับว่ารูปไหนเนี่ยการที่เราจะได้รับมาเนี่ยมันต้องทำอะไรนะเห็นไหมมันก็จะมีบอกอยู่พลังลบถึง8ล้านเราจะได้รูปนี้มานะก็คือตัวละครทั้งหมดของเราจะเพิ่มป้องกัน30นะมันก็จะมีรูปต่างๆความสามารถแตกต่างกันออกไปนะบางตัวก็จะเป็นเพิ่ม HP นะบางอันก็จะเพิ่มโจมตีบางอันก็เพิ่มป้องกันนะครับคือมีหลากหลายมากนะใครที่อยากเน้นสะสมรูปภาพนะครับอันนี้คือสามารถดันพลังได้เหมือนกันนะคือ ไอ้พวกเนี้ยมันสามารถมาเจาะลึกได้นะครับว่าเราเนี่ยจะมาตีบวกเพื่อเพิ่ม HP อีกไหมนะเดี๋ยวเราก็ต้องหาของอันนี้มาทำการตีบวกนะนี่ก็คือการดันพลังหลักๆนะครับก็คือตัวละครเนี่ยเน้นไปทางตัวละครก่อนนะครับก็คือ RC Cell เนี่ยสำคัญนะครับ RC Cell อาวุธเฉพาะนะครับขอบเขตนี่เอาทีมหลักให้เต็มก่อนนะอัพให้เต็มแบบนี้แล้วนะมันจะตันอยู่ขั้น9นะครับคืออัพดาวเลเวล RC Cell ขอบเขตแล้วก็พวกช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ได้มีแค่3จุดตรงนี้นะครับเราสามารถกดตรงกลางได้อีกนะ คือถ้าเราปลดครบเนี่ยมันจะโหดมากมากเลยแหละตัวหนึ่งคือต่ำๆเลยนะศักยภาพก็มีผลนะอันนี้คือให้เปิดจากทีมหลักก่อนนะทีมหลักแล้วค่อยไปทีมรองนะไม่ใช่เปิดทีมรองนะเอาทีมรองมาเล่นนะ <laughs> คือมันไม่ได้นะเอาทีมหลักให้ครบก่อนแล้วค่อยไปทีมรองเนี่ยคือเอาทีมหลักของเราให้เต็มก่อนนี่ครับแล้วเราก็ค่อยไล่ไปเรื่อยไปยันตัวรองๆไปเรื่อยนะคือเน้นทีมหลักก่อนนะเพื่อที่จะดันโหมดต่างๆได้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราอัพดาวสูง RC Cell สูงนะความสามารถต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเห็นไหมขนาดอาริมาผมพลังอยู่ที่ 110,000 เลยนะ เนี่ยจูโซก็ 110,000 นะเนี่ยคือแบบต่ำๆของผมเลยนะวิธีการดันพลังนะคือเลเวล อัพดาว ขอบเขต RC Cell ศักยภาพนะนี่คือหลักๆนะครับแล้วก็ค่อยมาเจาะลึกพวกอาวุธนะอันไหนที่อยากได้สีแดงก็เอาอันนั้นไปก่อนนะคือมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะในส่วนของอาวุธเนี่ยถ้าสมมติว่าจูโซผมมีแล้วผมอยากได้อันอื่นนะเป็นสีแดงผมก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับนี่คือเทคนิคดันพลังของผมนะครับแล้วก็ ใครเนี่ยครับที่สงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาถามได้นะตอนนี้พลังผมก็4ล้านไปเรียบร้อยนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม